สวัสดีครับผมวันนี้มีใบตัดมาแนะนำนะครับ ใบตัดหญ้านี่เป็นฟันปลาฟันเลื่อยเลยเนี่ยครับเห็นไหมคมมากคมนะเนี่ยลูบไปยังรู้สึกถึงความคมเลย ข้อดียังไงนะครับ เจอหญ้านะครับบางทีหญ้าต้นอ่อนเนี่ยถ้าใช้ใบอย่างเงี้ยมันต้องไปนั่งลับให้คมเนี่ยมันไม่มีความคมนะที่แถมมาให้เนี่ยครับอาจจะมีนิดหน่อยนะครับ มันต้องไปลับให้มันบางเพื่อที่จะให้มันตัดง่าย อันนี้ไม่ต้องลับเลยนะครับนะตัวนี้เป็นเนื้อเหล็กอย่างดีนะครับ แล้วก็ชุบกันสนิมมาด้วย แล้วก็ตรงฟันเลื่อยเนี่ยครับนะทนทานมากนะครับผมโดนต้นหญ้าอ่อนๆหรือต้นแข็งมากๆนะครับ ต้นไม้บางตัวก็มีสิทธิ์ขาดได้เลยนะครับผมเหมาะสำหรับหญ้าทุกประเภทนะครับ แนะนำนะเหมาะสำหรับหญ้าทุกประเภท ซื้อแค่ใบเดียวนะครับ ไม่ต้องลับบ่อยนะครับ เพราะเหล็กมันคนละเกรดกันเห็นไหมเหล็กคนละเกรดกันแล้วก็ชุบกันสนิมมาเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ทนได้ถึง 10,000 รอบต่อนาทีนะครับแม็กซ์ นี่ครับ 10,000 รอบต่อนาที มีให้เลือกนะครับ 4 ขนาด 12 นิ้วนะครับ 14 นิ้ว 16 นิ้ว แล้วก็ 18 นิ้วนะครับ จะไปตัดหญ้าเกี่ยวข้าว ตัดหญ้าให้วัวกินนะครับ ได้หมดทุกอย่างนะครับ แนะนำนะ เริ่มต้น 190 บาทนะครับ เดี๋ยวรวมส่งฟรีให้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามมาได้ครับผม